ครับผมพบกับผม บ่าวแทนชายสายฮานะครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับของการทำ challenge การดันพื้น 100 วัน 120 ครั้งนะครับผมก็ เดินทางมาวันที่ 13 แล้วครับผมแล้วก็ วันที่ 20 นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 1 ครั้งครับเป็น 1 ก็ถ้าเป็นนับเป็นเซตก็10เซตก็130 ครั้งก็ เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มที่กำลังหัดทำ challenge เนาะครับวันนี้เป็นบรรยากาศการดันพื้นนะครับการทำ challenge 100 วัน 120 ครั้งเป็นไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go ดันพื้น เซตที่ 1 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 2 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 3 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 4 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 5 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 6 วันที่ 12 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 7 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 8 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 9 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่ 10 วันที่ 13 เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมก็ จบ challenge การดันพื้นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วนะครับผม ครับวันที่ 13 แล้วก็ 10 เซตครับ120 ครั้งก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับเซตหนึ่งก็จะทำเป็น 12 ครั้งนะครับ ระหว่างการพักเซตผมก็ไปกลิ้งลูกกลิ้งมานะครับ กลิ้งลูกกลิ้งเสร็จแล้วก็มานี่ต่อ พยายามไม่ให้พักเซตนะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายมันขี้เกียจ